สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะจะเป็นอย่างคือชาวห่างหาพวกข่อยพากันปีนเขามาเมื่อยจ้ะนี่ยิ่ข่าวว่าเฮ็ดออกอยู่บ่ได้วันตีบอจ้ะเหลืองานแล้วเป็นหัวหันเฮ็ดงานกับ่เป็นตาแต่เฮ็ดงานพ่อแม่พี่น้องไปไปลุยลุยลุยไปแล้วจ้าไปเจอกันจ้าไปมีเหตุนี้แน่นแนแน่แจ้ะพี่น้อแล้วเฮ็ดพึ่งเลือดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าข่อยเปิดไอ้เจ้าล้มเปิดมาเลยมาเอาข่อยเลยพุณเด็ก บอกบอกพอกันเนหนื่อยสาวหาหาไปใต้หลังหัวโอ้ยแมงกุจีเราก็กินเฉยจ้อยโอ้ย <c oughs> แมงกุจีเราคือเลนค่ะใส่เฮ็ดผึ่งเลือดนี่ฮะสวัสดีจ้าเอ Enjoy Lifestyle น n Denmark สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพากันนั้นไปต้อนต้อนแถววันเลือกตั้งมากโอ้บ่แม่นพากันไปตรวจโควิดหน, <c oughs> น,นามากจะตรวจโควิดมากตรวจแล้วตรวจอีกบ่ตะตรวจแล้วตรวจอีกบัตรเนียนตรวจแล้วบัตเนียน กระเพาะกันเขาปลาตัวเจามาเลนม่นัดรัดผอกันอยู่ปลาตัวแถวน้มกลืนกันเลยล่ะแต่ว่าต่างคนกันไปนะจ๊ะเนาะบอกพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมาละเด้อมาเก็บเห็ดน้ำกันดละเด้อจ้ะมาละเด้อจ้ะตามคำเรียกร้องตามคำเรียกร้องตามเห็ดละจ้ะตุ้มมุติมีอยู่พี่จ้อยเบิ้งเบึงเห็ดเพิ่งเลือดกําลังขึ้นนี่นพ่อแม่พี่น้องจ๋าพี่ปี๊เรามากินเถอะนี่แม่โยเกฟไปเก็บไปจอดกต่ที่าไปเบิ้งไปไปไปหลุ่นหลุนเห็ดเพิ่งออกกันเด้อจ๊ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่จ้ะ เห็ดเพิ่งออกแล้วทั้งเห็ดเพิ่งหวานทั้งเห็ดทงเลือดนี่ลราจะออกแล้วพี่น้องนี่ตังดอกเราออกจนจนจนเล่าอันนี้เนเอาถิ่นไล้เห็นบ่นี่นี่แต่ว่ารังดอกก็ใส่ได้อยู่ด้วยจ้ะเด้อโอ้ยอุ้ยเราถือุ่มกินเบิ่งออกเป็นปุ่มเป็นพ่วงพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่เบิ่งต้าแค่สตาร์ทเอาอยู่ด้วยเอาอยู่จ้ะเพราะว่าปีๆเรามากินหลาย Okay. ตัดตัดออกกดีเดี๋ยวห้องก็ไปเห็ดท่วมสะอาดเอาได้ซ้ำได้ก็เอาซ้ำนัน่งะนะพี่น้องจา้จาจ้าเห็ดพึ่งเลือดก็ออกแล้วเห็ดพึ่งหวานก็นออกแล้วจา้ามามาหลุนๆแล้วพี่น้องเด้อพี่น้องเห็นเห็นแต่ไก่เลยนี่ว้าเห็นแต่ไก่เลยจอยพ่อแล้วเด้อขอโทษ้อจ้าที่ห้องห้องเอ,อิญพี่จอย ีแพทพ่อ,พพอแล้วนี่ขาสีกวางๆเดวยวไปเหลือเขาเด้อจ้ะเด้อโอ้ยจ้ะจ้ะจ้ะ้ะโอ,อ,อ,อ้พี่น้องจา๋านี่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 เบิ้งเบิ้งเบิ้งเด้อจ้ะเด้อเห็ดเห็ดเพิงจ้ะพี่น้องมาๆมา,มาๆเก็บเห็ดเพิงเด้อแบบนี้เด้อนี่จ้ะพี่น้องเห็นหยางบอเห็นเห็ดเพิงน้ำแพทบบจ้ะนี่นี่นีาาน่แล้วถือกินจนว่าแหละบงที่เหล่านี้เอา้าอันนี้ห้อยขึ้นกันกันกบห้อยเอียงนี่ห้อย,อย ห้อยถือกินอืหนี่จ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งอ,ออกแล้วออกแล้วจ้ลละสาลาดดอกมองไดอีกแม่เนี่ยมเห็นดวงหนึ่งไม่ํำหนีบอ่ะสามดอกไม่สี่ดอกเมื่อกี้นี่เนี่ยมเห็นอยู่มาเด้อมานมานมานบัดนี้พี่น้องมาลุนหลุนน้ำกันได้บันนี้เด้อหนีอีกพี่น้องจ้ะฮะอู้ มึงดอกนี่เด้อน,นี่นี่อืนี่จ้ะตา,าดอุย้ยดูขาเขาสิ <_ S 1> เห็นไหมพี่น้องเ <_ S 1> บิ้งขาเราติละจ้ะเริ่มออกแล้ว <_ S 2> ดอกนี่ถือกินกันมานี่นเอาด้า่เบิ่งก่อนขาล้วหนาจะเอาด้อยู่ยน,ะน,าายนะเดี๋ยวไปลุ้นเอาที่บ้านได้จ้ะเด้อไปลุนนะยู่บ้านเด้อเมื่อไหร่อาจจะตั้งกล่องตัดขาอยู่นี่ก็ได้จ้ะ ลองดูอีกสิมีอีกไหมจ๊ะมีอีกบาสาวห่าบหาพ,พี่น้องแต่ว่าแพรว่าถ้าเห็นเห็ดแล้วนี่แมนแมนดูจ้าอ้ยพี่น้องโอ้ยสาวขาอู้นี่ดูขาเขาสิมึนขา,า,าพ,พี่น้องอุย้ยสาวหาบห่าค่ะโอ้ยเมือ่อย ไม่แห้งดูสร้างยางในปลาแพทห้องเอิญพี่จ้อยเลยโอ้ยมาพ่อเห็ดตูปูดอยู่พี่น้องบึ้งบิ้งบึ้งปูวิปลาฮัทด,ดิโต้พี่น้องจา๋าเบิงบ้งบึ้งโอ้ยนี่ถ้าบิ้งเด้อพี่น้องจา๋าพวนนะโอ้ยแล้วมุดขี้ดินขึ้นมาให้เฮาเก็บคผักด,ดอกเล็กๆนี่เพียบเลยพี่นะดอกน้อยๆแล้วปลาฮัทพี่น้อ,หนหนอ,นอง เดี๋ถือแล้วเอาเลยนี่เพราะดดน่อยได้ที่งฮัติโทของใส่ฝรั่งมาเก็บเห็ดขึ้นกันจ้ะนี่จ้ะพี่น้องจา้าเบิงนี่ดูนี่เอาใดด้าเด้จ้ะเด้อมันบไดหน่อยจนเกินเหรอไหมฟินฟินมาเ,มเด้อมากเก็บเห็ดน้ำแพร่ด้จ้ะเด้อบ้านีี่น่ได้ห้ายดอกก็ได้น่นาจ <c ười> มือนไะด้ักหน่อยเด้อพี่น้องมันอยู่ใน่ามาเบิงดอกนี่มันแมนบ่ โอ้โบแมนจ้ะบ่แมนเห็ดหูมากะหูแล้วว่าบ่แมนบ่แมนจ้ะเป็นเห็ดหลังแตกเขาจัดด้อเห็ดหลังแตกจ้ะพี่น้องจ้ะเห็ดหลังแตกโอ้ยเห็ดกำลังออกพี่น้องเอ้ยมวนมวนเก็บเห็ดมวนคักอยู่คนละมุมก็ผีดจอยแพลตเห็นผู้ชายยางมากขนเด่นจอยขอโทษเด้อที่หองเอิ้นเห็นผู้ชายยางมากหันแม กันเลยห้องเอิอน้นใส่เสียงคูเข้าไปก่อนให้เข้านี้น่ะแมย,ย่านก็นเลยใส่เสียงคูแล้วแล้วไปแล้วไปแล้วย่านเสียงแพทผู้ได้เพิินเบาไปจ้าใช้เสียงคููนะจ๊ะมันจะเป็นผู้หญิงก็ใช้เสียงคููนะจ๊ะผู้ได้เพิ่น ฮะแดดดอกช่างดอกไงดอกหน่อยผสมกันเห็ดมันพันฒนาไงเราพี่จ้อยเพราะว่าเห็ดมันเพิ่งออกนี่นี่มันแมนเห็ดมันแมนเห็ดสาหลายบ่พี่น้องแล้วก็นั่งออกนี่เฮ้ยถ้าแมนเห็ดสาหลายนี่สิเลิศแห้งเลยนี่นี่เดี๋ยวมาจ่อเบิ้งอีกเธอหนึงเนาะ ตุ๊ดตุ๊ดตุแมนแมนละนี่ดอกนี่บ่ผ่าจ้าว้าห์อุ้ยนอนอยู่คือพาสังกระจายพี่น้องมึงว้าวปิ้นปิ้นปิ้นเนาะพี่น้องเนาะปิ้นแห้งจ้ะอีหยังนี่พุยุพินี่ยอยู่นี่แมนบอบ่แมนจ้ะสีอ่างพานนี่อีกดอกนึงฟิวมาแล้วจ้ะฟิวมาแล้วฟิวมาแล้วฟิวเก็บเห็ดผงเต็มเต็มเลยเห็นดอกเฮ็ดแล้ว จะได้มือนนี่บร,ริยูจนเดอกท่วมจริงนาผี่พอรอนใบทีกันได้นี่จ้ะมันที่นี่ผี่พอรอนเรามาพัานหอดเพราะว่าทาั้งบ่าแล้วก็ออกแล้ววะแพะก็เลยมากก็ผิดจอยก่อนจะจ้ะเด้อมวนแห้งมวนจ้ะมวนเฮ้ยไปเพิ่งก่อนนะมันแมนแทะคือกันก็ดอ,อกเห็ดนี่แมนพี่น้องแม่แมนจาแมนแมนเห็นปะนี่นี่ โอ้โนี่เห็นปะ้ะใช่เลยจ้ะใช่เลยถืเอเจ้าปลากินกับหลายจเจ้าปลากินกับหลายเพราะว่าเพิ่นอยู่นี่ก็ให้เพิ่นกินซะเนะาะปลาเพิ่นเนาะเพิ่นนอนอยู่นี่ไหมใลายอีกน,น,นี่อีกดอกนึงี้ยที่นอ,อนะดอกอขาเราแกงดอกละคำนี่แกลามากคักเล่นอนี่เด้อ มันมึงค่ะเก็บนอกจ้ะ <c oughs> นี่อีกดอกนึงโวุ้ณ <c oughs> นะปาดเบิ่งขา <c oughs> มาได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดผึงน้ำแพรเดอ้อพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกได้จ้ะมามามา,มาเก็บน้ำกันนี่เบิง่งห้อยแล้วก,กินนี่ดอกหน่อยเพิ่นนำเนาะ <c oughs> นี่ ้องงนึงกบเีบตัวมนอ,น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 อกเนาะจูดจหุ่ยผนะีนาคุณเบินขาคุณนะบ้าทีโทรขุ่เสียงห่าง่ามว่าม,มันแมนเหรจ้ะ ว่มามันแมนแลหรจ้ะถ้าเพิ่อนออกมกันก็ต้องแมนเพิ่นเหรอนะจ่ะเนาะน,นี่นี่นี่แมนดิจ้ะดอกกำลังเะอ้อน่ารักนะจแะไปเตะกินจ่าอ <c> ้ <oughs> ออ,อ้อเลยโอ้ยมาเบิ่งดอกนี่น้ำกันได้พี่น้องป้าฮโอ้ยเบิเ้งเบิ่งขาดูขาเขาพี่น้องดูขาเขาสิจา้าป้าดความใหญ่เนาะพี่น้องเนาะพูน่ะอืพูนโอ้ยขางามค่ะพี่น้องถือกินไปอยู่ Ta cập bố bên nhẳng, áo ở đây kêu cào. Tung tà dong kin, nì, đong nâng tà. Nè, tà, hãy yên. Hinh dư vẹp vẹp vẫn nèn đâu. Si anh thong vẹp hong, go, go, kêu kính nọn. Pa hát bừng bừng, hm, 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 วิ่งทุ่ยได้ที่ไหนออกมาเถาหึหึพี่นายอุ้ยห้อยโอ้ห้อยฝรั่งปาดอุ้ยเดี๋ยวแพร่เสีเอาขาให้เบิ่งเด้อพูน่ะฟ้าฝรั่งทุ่งมาปาดเลนแม่ผู้ใดบนี่ห้อยเกึ่งก็ปาดเลนนี่พี่น้องแต่ว่าแพร่เสิเอาขาเราเด้อนี่เบิ่งขาเสียดายอุ้ยเนี่ยนี่จ้ะโอ้ห้อยห้อยอันขาเจ้ามาเก็บจ้ะสีแมนฝรั่งึฝรั่งสงสัย ต่ว่านี่นี่พี่น้องเบิ้งห้อยเป็นตัดขาไหวต่ว่านี่อีกเด้อจ้ะเด้อนี่โอ้ยแค่ก็สิเอาแต่ขาแล้วล่ะจ้ะเนาะนี่ขาเรางามกระดอกระเดียเนาะเอาแหละทั้งใดอีกโอ้ยพี่น้องพี่น้องตุ๊ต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 คู้แฝดผู้แฝดผู้แฝดง่วงงามครูจ้ะนี่ว้ายเบิ้งเบิ้ง ปาดโอ้ยมันนะโอ้พี่น้องจ๋างามคักเฮ้ยขั้นแข่าเลยขั้นแข่าขั้นแข่าแห้งพี่หน้าอีกโอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำแผลตึ่งตึ่งตึ่งจ้ะปาดตึ่งตึ่งตึ่งเนี่ยโอ้ยดอกเหนียวใดบ่เนาะ้ำพรายน้ำแม่ข่อยเอ้ย เอาได้คือเก้านะเนี่ยพี่น้องจ๋าเอาได้เหมือนเดิมเนาะนี่เขาไปตัดไปเลือกไปตกแต่งเอานี่โอ้ยเบ่งดอกนีน่เราเกิดจนว่ามีคนมาเบ่งเรานี่ไปจะเอาคือเก่าเอาขาเราจ้ะคุญนะขาเรายังงามอยู่นะพี่น้องจ๋าขาบวดในเน่าเลยเบ่งเห็นบ่อกถือน้อนจอเลยมิแต่แม่งอันถากกินจ้ะถือจะถากกินเนาะเอาได้คือเก่าน่าดี แหมดีแหนมดีว้ายนี่เห็นบอสกว่าสิว่าแหนมดีเห็นบอสนี่นี่นี่อ้ยพี่น้องจ้าเลิศบวอเลิศเนาะจ้าเลิศสะแม่งเต้นค่ะจ้าว้ายปิ่นแห้งปิ่นคักปิ่นเนี่ยผู้ยญิงอยู่ในแพทย์ว่าแมนเหรอจ้ามึงเด้อเมึงน้ำาลนี่เห็นบอพี่น้องแมนอิริยจ้าเฮนบอสนี่ต้องสังเกตดีๆ กำลังสียางพาราเลยนะจ้ะนี่โอ้ยตัวนี้เอาได้บ่สขากำลังนอนเฝ้าเรากินหัวไปแล้วจ้ะเหลือแต่ขาเนาะกินไตขึ้นเก้าเอาเอาลืมปิดหลุมเบิงเบิงเด้อพี่น้องเดี๋ยวพักสิเนี่ยเห็นบ่พูนน่ะเว้ยหนึ่งโอ้่ขาแหมเฮดตาหนีขาคือโผล่โผล่แต่เบิงขาแหมมีอีกดอกหนึ่งได้บ่นอสโอ้ยปันนี่แล้ว ให้แล้วเฮ้ยมันก็เอาได้อยู่น้าพี่น้องเนาะเอาซะเอาได้อยู่จ้ะต้วยเลือกเลือกเอานี่ถ้าเห็นอีกอยู่เด้เห็นอีกอยู่พุยุอยู่นี่เห็นบ่้พุยุอยู่นี่เห็นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะนี่ฟินฟินถี่เต็มกระตาแล้วจ้ะพี่น้องข้าวเดียวเบิ่ง จะเต็มตะกร้าแล้วจ้ะหาเบิ้งอันแต่คือเอาหายก็เฮ็ดพอได้แบบนี้พี่น้องเห็นบ่นี่แต่เห็นเราพูนยูแยงกระเปิดว่าบ้านเดี๋ยวไปใส่สิเต็มกระตาแล้วนะอือยะอือยะโพดโพแล้วเฮ็ดจะได้โพดโพบักโมบักแต่งเห็ดล้วนๆเน้นๆนะจ๊ะเนาะ พอแม่พี่น้องหัวใจเต้นเต้นตืบๆเลยมาเจอดอกนี่แบบมันมันมันจังๆแห้งพี่น้องงามแบบชนิดที่ว่าอุ้ยแดงหัวแดงจึงคืองอยู่พี่น้องแล้วกะงามใหญ่แห้งซ้ำพี่พีระมาเบิ่งกันหัวใจแพ้เต้นเพ้าะพอได้เห็นยังสิมาโดนแล้วเป็นปีพี่น้องจ๋ามาเบิ่งกันนี่มาเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเบิงเบ,บ,บิงซอยแพลเนี่ยจ้าเบิ่งซอยกันมามาอุ้ยพี่น้องจ๋าเบิง่งพูดหน่ะ แล้วก็แข็งแข็งคือกันกคันได้ภาพทายเลยพี่น้องเบึงเบึงอ้ยพี่น้องเลยมาเบึงเบึงขาเราเด้อนี่เดี๋ยวไปอุ้ยพูน่ะโอเดี๋ยวห่วงน้ำเห็ดปันนี่พูนี่พูน่ะปขัดพี่น้องจ้าควอมใหญ่เบึงเด้อพูน่ะโอ้ยใหญ่เจนเถินพี่โชคดอกนี่ฟินสินเลยพูน่ะนอนเองเลงอยู่โอ้ยไปเต็มกระตาแล้วพี่น้องเต็มเลยจ้ะเต็ม มันอีหยังนี่โเห็ดเพิงเลือดแท้เอ้ยแมนอีหลีกันเห็ดเพิงเลือดก็ออกนี่อ่าปกติเห็ดเพิงเลือดสิออกก่อนได้ปลานี่ยเหมือนว่เห็นเห็ดเห็ดเพิงหวานทั้งก่อนเนาะเฮ้ยเห็นอะไรอีกไหมจ้ะเฮ้ยเบิ่งดอ,อกเขาสิพี่น้องดูดอ,อกเขาสินี่ว้าวป,นนปิ้นน้ำผดวะจ้ะปิ้นนะพี่น้องนอะวันนี้ที่รอคอยของเรามาถึงแล้ว พี่พอแม่พี่น้องก็แผลดรอค่อยนะจ๊ะเนาะกาลังออกเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวดูสิจ้ากาลังออกจ้านี่เห็นเหรอเออจอยข่อยอยู่ทางใดเนาะพี่พรจ้ะน้องก็ได้เก็บทางนี้แล้วจ้ะเด้อเก็บคือกันล่ะจ้ะเอือยเก็บอยู่ทางผุน่นน้องเก็บอยู่ทางนี้จ้ะนี่อานีนน่พี่น้องจ้าออกขากออกแน่เนาะ นี่พุ่นะคันคันเฮ็ดออกกันออกคัะออกแม่เนาะคันวะปฏิว้าขึ้นเนาะมาด้พี่น้องนี่อีกจ้ะโอ้ยพี่น้องจ๋านี่อ้าพุ่นะคเร่าได้ออกกันออกติดติดกันเลยด้จ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ยไม่แต่ดอกงามๆจ้ะนี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ยสมาคือสิ่นแท้นี่จ้ะสามดอกอยู่ในจุ่มเดียวนี่ น,นี่อีกุกขังกระตาแผ์นี่บุงเด้อจ้ะเด้อไอ้นี่อีกนี่จ้ะนี่นี่อีกวายแหงกึงแหงถอดเด้อจ้ะเด้อนี่เห็นบอ่อพี่น้องจา๋านี่โอ้ยฟินฟิน,ฟนยาวๆวกันไปเลยนะจ้ะโอ้ยข่อยคือดูถูกเฮ็ดแขอยเอากระตาหน่อยมาหึพี่น้องจา๋ากระตาล่นล้วไหม่โอ้ล้นแล้วจ้ะล้นล้นเลยพี่น้องจา๋านี่อีกเด้อจ้ะเด้อนี่ เน่เห็นไหมพี่น้องเห็นบ่จ้างามสวยๆงามๆเดือถอดเสื้อใส่เด้อเหันเป็นแนวนี่ถอดเสื้อแล้วแพ้ใส่มาหลายโตอยู่นี่อจ้ะเห็นบอเห็ดกำลังงามเลยพี่น้องเห็นบ่จ้าโอ้พุทธไยผูหยิ่งอยู่ยพี่น้องนี่แม่ไนี่จ้ะออ้ย โอ้ยบนนึกบนฝันเออนี่ไอมึงขาขาวเจือขาวเจือน่ากินจังเลยอุย้ยนี่อีกนะจ้ะเด้อนี่พี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่นี่นี่นแค่กระสิเก็บไว้ไดพ้พอมะพอมะพี่น้องเพราะว่าเพชรโอ้ยบ่อยากสิบ,บอกย่ามได้พอมะพี่น้องกับสิว่าย่ามได้กับยา่าแต่น่ารุ่งแค่ต้องไปหับรุ่งเป็นหนาทีแม่นะจน๊ะเนาะไปหับหน้องพ่อยไปทรงวันเกิดจ้ะนี่จ้ะอ้ยหัวหัวไม่เป็นไรเอาขาหัวโดนกิน เดี๋ยวเบิ้งวนอีกแถวนี้เนาะน้องเอ้ยเอาแบบเน้นๆเลย้จ้ะเด้อเฮ็ดกำลังออกเน้นๆเลยจ้ะโอ้ยพี่น้องโอ้ยเบิ้งแผลเห็ดเอาเด้อนี่ขอโทษเด้อจ้ะฆ่าแต่นตากระแนมเห็ดเนาะโอ้ยโวหอุ้กจ้ะพี่น้องโอ้ยนี่เด็กต่ำคอยๆเดียบร้อยเสร็จเป็นขี้ดอกเมื่อกี้เนาะ เมื่อจังไดก็ต้องทนเอาเด้อจ่าเด้อมันมันอยู่ในปา่ามันเลยเหมือดๆออกพี่นออกจ่ามันพันขงดดดดังนอกบ่เหมือดเด้๋จ้าอุ้ยเบิ่งเบิ่งดูนะ้ยเบ่งดอกเห็ดล้นกระตาล้นละจ้าล้นล้นเกิดจอยหอยไปทางใดผู้เราก็สิได้เก็บพื่อกันละจ้าอยู่ในป่าเดียวกันนี่แหละแต่ว่าทางแยกกันไปแยกกันไปได้เก็บพื่อกันเหรเพ็ดวะเนาะแล้งเงียบไปหน่อยนะนะ เงียบแสดงว่าเราได้เ,เ,ดเก็บเห็ดอยู่ดอกแนมดีๆก็มีนะจ้าเห็ดพึ่งเลือดก็เอาจ้าเห็ดพึ่งเลือดเนาะนี่นี่ง่ามเห็ดพึ่งเลือดจ้ะเดี๋ยวตัวมกตัมหมกเลยตัวมกตัมหมกจุ๊เอาตัลหนานี่ยละหุ่นนับเพิ่น จอยเออฟินแห้งฟินมากอยากบอกให้รู้ผ่นแ้เพิ่นแบบว่าเห็นเห็นดอกเห็ดแล้วมันตื่นเต้นตกใจเลยพี่จอยเนาะเพราะว่าช่วงนั้นที่เขามารอหากันเพื่อนบ่ขึ้นนะไหมพี่น้อบงบันนี้มาเที่ยวนี่มันบดิพิษหวังเลยมันขึ้นแล้วไว้หัวหักไม่เป็นไรเอาได้หัวหักก็ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องพี่พรนเรากำลังมากพอดีละ่ะถา้าแพทย์เมื่อก่อนกลับไปหาปลาหนังก็เล่าเด้อแล้วรว,ว่าทั้งไดหูวา่าแพทย์ถามว่าพี่พรอยู่ตรงไหนจ้าพี่อีกประมาณสี่สิบนาทีออ้ยระหว่างแต่ว่าเราเราอยากมากแพทย์ก็เลยว่าเอามากกับมากพอดีล่ะถา้าแพทย์ไปก่อนกะเจ็บเป็นมูพี่จอยพี่น้องตัง้งโกโจเจ็บเจ็ดอยู่ยได้จ้ะเด้อเฮ็ดถึงเลือดนี่นี่ โอ้ยบึงบึงบึงนี่ว้าวมองเพิ่นเคยออกเพิ่นก็นออกคักออก,ออกแม่ได้แต่เด้อนี่มึงดอกแล้วไงนี่นี่จะ้ะมาตบถ่ายเดี๋ยวเฮ็ดผึ่งเลือด้วยป่ะเพียบเลยเพียบเลยนี่เห็นปะที่นองจ๋านี่ดอกงามงามมีแต่ดอกงาม,งาม ไว้เลือกได้เลยดิจะถือกินกับพ้องนั่นนะจ๊ะถือคุณขากันแหละแ,แล้วกินขาก,กินจริงจ๊ะ เห็ดฟินๆเต็มกระตาปอรอจนมาหล่นหึโอ้หึเป็นกอเป็นกลมเต็นกออย่างเห็นบ่มาเรากำลังมาเรากำลังมาแพทกันเลยป่ะมามาเลยทันทันพาสั่งกับไปเก็บปลาปลาหน่อยอีกแมนบ่ล่ะกับพอดีละมูเจ้ายางแพทย์กับสิริเมื่อไปหาอี่หล่าเดี๋ยวเบ่งเวลาก่อนเดี๋ยวก่อนเบ่งเวลาอวดเห็ดก่อนพี่น้องมึงนี่ งหน่อยร้ายแห้งพี่น้องจ้าดอกงหน่อยเพียบเลยเจบเ็ดค่ะพี่จอยฮะเฮดพิงนี่แล้วเบิ่งผุน่ะเฮดเพึงจ้ะพี่จอยเฮดพึ่งหวานจ้าเพึ่งหวานจ้าแล้วก็ดอกงหน่อยแล้วอีกเพียบเลย้ะจ๊ะเด้อดอกงยหน่อยนี่ไหมพี่น้องจ้าเบิ่ง คุณ呐คุณ呐เบิ่งได้จ้ะเด้อนี่หน,นึ่ตัวนี้โอ้โเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนสัเมืม่อกี้นี่เอาเบิดเพราะว่านึกว่าบ่มี่มันที่นี่นี่ก็จะสวยเลือกได้แน่ลหรจ้ะนี่ฮัทโชเมื่ออื่นเหมือมาเบิ่งได้เลยไงได้เก็บเพ้อเก็บแท้้ะจ,ะจะเห็นพวกเขาเหมืองได้มื่กิน ็นอยู่หัวเห็ดนี่เห็นเห็นเห็นพอีนี่นี่แนม่าว่าแมนแมนนั่นแมนอีรี้นี่น้องฮัดอกนี่ถืออรุณสกรรมไปแล้วพี่น้องโดนอรุณสกรรมแต่ว่าโอ้ยขอโทษเด้อเบิงขาโอ้ยขาเราแม้โอ้ยแล้วนอนเฝาอยู่นี่คุณ่ะ พี่จอยเอ้ยอ้อนซอนเนาะกุชชีว้ายพี่จอยเปิดเบิางที่ดีด้อยมองได้ที่มันตุนตุนเหรอแม่เออแล้วแมนเลยแหละก็บอกว่าแพทไปเปิดพี่จอยว่าไปเอาของใดก็เปิดได้อยู่แถวนี่แหละแพทว่าเปิดเอาเพราะว่ามองได้มันตุนๆน่ะมันมันกระลังขึ้นน่ะแม่จ้า เปิดเอาเลยหุน่นแดปเพินปาดโอ้ยเบึงเบึงขาเราดูขาเขาสิพี่น้องหล่นอีกลกระตาหน่อยซื่อๆดอกพี่จอยจ้าแมน